ก็นะครับสวัสดีสมาชิกสวัสดี FC ท่านสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 20 นะครับวัน เมื่อวานนะครับก็ขอแสดงความดีใจนะครับกับสมาชิกที่ แอดเข้ามาพูดคุยกับ Apple นะครับทาง ช่องทาง @ap456 นะครับ ขอแสดงความดีใจยังไงนะครับก็คือหวยลาวเอาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับชุดหวยลาวแตกอีกแล้วนะครับ กับ 9119 นะครับก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกที่ติดตามนะครับในส่วนของ Apple ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ คืออย่างน้อยเนี่ยนะครับมันก็จะมีประโยชน์อย่างยิ่งกับใครที่แอดเข้ามานะครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้รับในส่วนของตัวเลขเดี๋ยวเข้ามานะครับแอดไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันได้สอบถามกันได้นะครับ ใครที่อยากได้หวยลาวแม่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยไทยหรือว่าตัววิ่งเข้ามาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง @ap456 นะครับ วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดมาแล้วนะครับกับหวยสูตรเลขคำนวณชุด3ตัวบนตรงๆนะครับเป็นเลขหางเดียวนะครับ มีหลายคนนะครับขอกันเข้ามาเนาะในส่วนของตัวเลข3ตัวตรงนะครับเลขหางเดียววันนี้แอดเปิลก็จะทำการจัดในส่วนของตรงนี้ให้นะครับผิดถูกผมต้องขออภัยไปด้วยแต่ว่าสูตรเนี่ยนะครับจะใช้สูตรเก่าผสมกับสูตรใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวแอดเปิลพาไปดูในส่วนของงวดประจำวันที่ นะครับงวดที่1เลยละกันเนาะชุด3ตัวบนนะครับเป็นเลขหางเดียว นะครับ หลักร้อยเนี่ยผมจะใช้หลักแสนบวกหลักพันนะครับแล้วก็หลัก10 2ครั้งแล้วก็หลักหน่วยนะครับตามมือปากกาได้เลยนะครับ หลักร้อยของเรานะครับ6บวก9นะครับ15 15บวก6นะครับ21 21บวก7 28 28บวก4คงที่ นะครับ ได้32เราก็ใช้ใส่ในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับเลข2เห็นไหมครับนี้เรามาหาค่าหลัก10นะครับ6บวก6 12แล้ว12บวก4 16 16บวก8 24นะครับ24บวก8นะครับเท่ากับ32ใส่เลข2ครับ แล้วเราก็ไปหาหลักค่าหลักหน่วยนะครับ9บวก7 16นะครับ16บวก9 25 25บวก2 27นะครับ ให้เราใส่เลข7นะครับฉะนั้นนะครับเลขที่เราคำนวณออกมาได้2 2 7นะครับ เลขหางเดียวนะครับก็ เป็นงวดที่1นะครับ227ออก227นะครับอันนี้ก็ถือว่าเข้าเป็นงวดที่1นะครับ ต่อไปนะครับมันจะเข้าทั้งหมดกี่งวดนะครับก็ต้องรอลุ้นรอดูพร้อมกันนะครับ4นะครับบวก7 11 11บวก4 15 15บวก8 23นะครับ เลขส่วนของหลัก10นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก0ได้4 4บวก4เป็น8นะครับ หลักหน่วยของเราก็คือ3บวก2เป็น5 5บวก7 12 12บวก6เป็น18นะครับฉะนั้นเลขหางเดียวของเราได้3 8 8นะครับ เป็นงวดที่2นะครับออก388นะครับ ต่อไปก็จะเป็นงวดที่3นะครับก็คืองวดล่าสุดนั่นเองนะครับ จะเข้าหรือจะหลุดเดี๋ยวแอปเปิลพาไปติดตามดูนะครับ2บวก3เป็น5นะครับ5บวก6 11 11บวก8 19 19บวก4 23นะครับให้เราใส่เลข3กับหลักร้อย หลัก10ของเราก็คือ6บวก6 12 2บวก4 16 16บวก8 24 24บวก6นะครับเป็น30เราก็ใส่เลข0ทีนี้นะครับหาค่าหลักหน่วยก็คือ6บวก2เป็น8 8บวก0ได้8 8บวก8 16 16บวก3เป็น19นะครับ ฉะนั้นนะครับงวดที่3ของเราได้309นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ Apple ได้709นะครับ3ตัวตรง สามารถที่กลับไปย้อนดูคลิปได้นะครับเราพลาด3ตัวตรงนะครับแต่ว่าเรายังได้2ตัวอยู่นะครับออก309นั่นเองนะครับก็คืองวดประจำวันที่16นะครับพฤษภาคม ต่อไปนะครับผมจะนะครับพาทุกท่านไปดูแนวทางงวดประจำวันที่1นะครับผมมิถุนายน 2500นะครับ68กับเลขเด็ด Apple ชุด3ตัวตรงนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะ ได้ตัวเลขส่วนของตัวเลขตัวไหนกันเอ่ย251309นะครับ2ตัวล่างของเราคือเลข87นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ต้องบอกเลยว่าเสียดายนะ8เรามาแต่มันไม่ใช่828อันนี้นะครับแต่8กับ7นะครับผมให้นี่รู้สึกว่าเด่นมาเลยแต่ว่าไม่ได้จับคู่ให้แต่8นี่แน่นอนเลยครับ เอาละครับไปเริ่มกันที่หลักร้อยกันเลยนะครับ2บวก1เป็น3นะครับ3บวก0ได้3 3บวก9 12 12บวก4นะครับเป็น16มานะครับหลักร้อยของเรานะครับ 4บวก4เป็น8 8บวก0ได้8นะครับ5บวก5ไม่ใช่นะครับ1บวก1นะครับอันนี้ไม่ใช่ขออภัยด้วยนะครับใช้แค่หลักพันนะครับ1บวก1เป็น2นะครับ2 0ได้2 2บวก4เป็น6 6บวก4นะครับเป็น10เอาอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่า0นี่จะยังเป็นพ่านอยู่นะครับในงวดนี้ ใครที่ชอบเลข0อยู่นะครับก็สามารถที่จะเซฟไว้ได้เลยนะครับชุดนี้จะออกมาในรูปแบบไหนกันเลย บวก1นะครับไม่ใช่1บวก9นะครับเป็น10 10บวก5 15นะครับ15บวก2ของที่นะครับเป็น17นะครับฉะนั้นให้เพื่อนๆใส่เลข7นะครับเอาละครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหลังจากที่ งวดที่ผ่านมานี้ออก เลยครับ ออก09เลขก็ก่อนหน้านั้นออกเลยครับออก06ฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ไม่แน่ที่จะเป็น07นะฉะนั้นแนวทางวันนี้3ตัวตรงผมให้ เลขหางเดียวก็คือเลข6 0 7นะครับเอาละครับใครที่ชมคลิปนี้อยู่ชื่นชอบในส่วนของเลขคำนวณก็สามารถที่จะหาล็อตไว้ได้ในงวดประจำวันที่16งวดประจำวันที่1นะครับขออภัยด้วยนะครับ1มิถุนายน2568กับทีเด็ดเลขเด็ดแอปเปิลนะครับวันนี้ ใครที่ชอบหรือว่าดูไม่ทันนะครับสามารถที่จะหยุดภาพได้นะครับ หยุดภาพก่อนแล้วค่อยดูไปช้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนขอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นชุดไหนนั้นฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยนะครับทีเด็ดเลขเด็ดแอปเปิลสำหรับวันนี้สวัสดีครับ